สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จับมือพันธมิตรเตรียมจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย พร้อมเปิดตัวผู้สนับสนุน ภายใต้ชื่อรายการ Plan B Media บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบสี่ ด้วยมาตรฐานการจัดงานและทีมงานระดับ โมโต จี พี เตรียมระเบิดศึกสนามแรก ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัด หรือ บี อาร์ ไอ ซี ผู้บริหารสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับภาครัฐ และผู้สนับสนุนภาคเอกชน ประกาศความพร้อมการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์ประเทศไทย พร้อมเปิดตัวบริษัท Plan B Media จำกัดมหาชน ไตเติลสปอนเซอร์รายใหม่ ภายใต้ชื่อรายการ Plan B Media บี อาร์ ไอ ซี Superbike ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการแข่งขันที่ได้รับความนิยมและยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยการแถลงข่าวจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ราชพฤกษ์คลับกรุงเทพ
อย่างที่เห็นนะครับ อย่างแรกที่ต้องเรียนว่าเปลี่ยนแปลงก็คือชื่อนะครับปีนี้เราจะเห็นว่าชื่อเราเป็น Plan B Media บี ไอ ซี Superbike นะครับก็เรามีทาง Plan B เข้ามาเป็น partner ในปีนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ทาง Plan B Media มีความถนัดก็คือเรื่องของสื่อนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารสิทธิกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่เป็น ระดับนานาชาติต่างประเทศต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็น partner ที่สำคัญ แล้วก็ทำให้การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในชื่อ Plan B Media บี ไอ ซี Superbike ปีนี้เนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Entertainment ต่างๆที่มากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าคงเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของมอเตอร์สปอร์ตในปีนี้นะครับผมในปีนี้แน่นอนว่าเรื่องของของการแข่งขันนะครับต้องต้องแยกก่อนว่าเรื่องของสื่อต่างๆเพราะว่า Plan B เองเนี่ยมี media ที่เยอะอยู่แล้วนะครับปีนี้เราคงเห็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การทำตลาดรายการนี้ออกไปมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องของรุ่นการแข่งขันนะครับปีนี้ รุ่นการแข่งขันที่เรามีเนี่ยเราใช้กติกาคงเดิมนะครับแต่ว่าเรามีการพัฒนาปรับปรุงในในบางประเด็นให้มีความรัดกุมแล้วก็สนุกสนานแข่งขันกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องของทีมแข่งต่างๆปีนี้ก็ยังมีสีสันนะครับแล้วก็มีความสนุกครบถ้วนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าการสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับของสนามช้างซึ่งซึ่งท่านประธานเนวินก็ได้ได้ประกาศตั้งแต่วันแรกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากเห็นนักแข่งไทยที่เป็นแชมป์โลกนะครับผมว่าวันนี้ฝันฝันเราใกล้มากเรามีนักแข่งที่โลดแล่นทั้งใน โมโต ทู โมโต ทรี แล้วก็ World Super Sport ด้วยนะครับซึ่งนักแข่งทั้งหมดก็ทำผลงานได้ดีนะครับในเอเชียปีนี้จากเมื่อก่อนที่เราเราเคยพูดว่าเราอยากได้แชมป์เอเชียวันนี้เราพูดว่าเราต้องป้องกันแชมป์เอเชียแล้วนะครับส่วนรายการไทยเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอยากทำเราอยากทำเราอยากเห็นนะครับวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยได้รับความนิยมแบบฟุตบอลเราอยากเห็นมอเตอร์สปอร์ตมีคนดูเยอะๆแบบวอลเลย์บอลนะครับซึ่งเราเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ในเมื่อวันนี้ในระดับโลกเนี่ยเรามีนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อย่างได้เรียนว่าปีนี้เราเชื่อว่า ทาง Plan B Media จะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการสร้างการรับรู้แล้วก็เรื่องของการตลาดให้กับรายการนี้นะครับทีมจากต่างประเทศก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราพยายามทำนะครับเพราะว่าทางรายการเราเนี่ยเรา sanction เป็น international race มาหลายปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น Thailand Talent Cup นะครับเราก็มีนักแข่งจากหลายชาติมามาร่วมแข่งนะครับของพี่อารักษ์ของทางพี่อีกทาง Yamaha ใน Blue Cool เนี่ยก็เป็น international เหมือนกันเราก็มีนักแข่งจากหลายประเทศเข้ามาร่วมนะครับในรุ่นต่างๆที่ที่ทาง บี ไอ ซี มีอยู่แล้วนะครับเราก็เปิดเป็นอินเตอร์หมดนะครับซึ่งซึ่งวันนี้เราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งต่างๆมากมายนะครับแน่นอนว่าการที่จะให้ต่างชาติมาแข่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่ใช่ทีมที่มีความพร้อมการขนรถแข่งเข้ามาเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งด้วยที่เราสามารถทำสล็อตในการรองรับนักแข่งต่างประเทศได้ซึ่งซึ่งต่างประเทศเราก็มีมิติรูปแบบนี้เยอะก็คือลากกระเป๋าไปใบเดียวนะครับทีม local ก็เตรียมรถแข่งให้ทำรถแข่งให้ซึ่งผมว่าในในเชิงของเศรษฐกิจในเรื่องของอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตก็เป็นอีกอย่างที่เราพยายามจะผลักดันผลักดันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ย้อนกลับมาว่ามันจะเกิดไม่ได้ถ้าเกิดรายการไม่เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็รายการไม่เป็นที่รับรู้วันนี้ในเรื่องของการแข่งขันรูปแบบเนี่ยเราเรามั่นใจนะครับว่ารูปแบบเราไม่แพ้ใครด้วยประสบการณ์ตั้งแต่ Asia Road Racing นะครับยัน World Superbike จนมาถึง MotoGP สิบ สิบ ปีของเราเนี่ยเรามั่นใจว่ารูปแบบการแข่งขัน มาตรฐานต่างๆเราจัดการได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องของทำยังไงให้ วงการแล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมนี้มันต่อยอดแล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นตรงนี้เป็นโจทย์ที่ที่เราพยายามทำงานร่วมกันในปีนี้มากขึ้นนะครับตอนนี้ในปีนี้นะครับทาง เอ็ม วี ที วี ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง partner เราเรายังถ่ายทอดสดในในประเทศเดิมที่เรามีนะครับเรายังไม่มีเพิ่มช่องทางไปไหนนะครับแต่ว่าในเรื่องของ live streaming ปีนี้มันก็เป็นเรื่องของ mechanic หลังบ้านนะครับที่จะทำยังไงให้ให้กลุ่มคนที่เห็นการถ่ายทอดสดผ่าน live streaming มันมากกว่าเป็นการดูในเมืองไทยนะครับทำยังไงให้ให้ต่างประเทศมีการดูมากขึ้นซึ่งก็ต้องเรียนว่าจริงๆวันนี้เราเรามีต่างชาติที่ดู live streaming ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าถ้าใครได้มีโอกาสติดตามไปดูคอมเมนต์ก็จะจะเห็นว่ามีภาษาต่างประเทศไปถึงบราซิลไปถึงอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะครับผมว่า mechanic เนี่ยก็คงเป็นเป็นเป็นการบ้านที่เราทำซึ่งซึ่งก็เชื่อว่าทาง Plan B ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คงก็คงแนะนำเรานะครับว่าจะทำยังไงให้ให้การรับรู้เนี่ยมันขยายวงกว้างไปมากขึ้นได้นะครับก็สำหรับรายการแข่งขันนะครับ Plan B Media บี ไอ ซี Superbike นะครับปีนี้ก็ยังคงเดิมนะครับสี่สนามห้า race นะครับซึ่งการแข่งขันก็เตรียมที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับในต้นต้นเดือนเมษายนนี้นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่มีใจรักความเร็วนะครับอยากดูรายการดีๆวันนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีรายการที่เรียกว่าเป็นระดับโลกแล้วนะครับการแข่งขันสนุกรับรองนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับก็เรียนเชิญมาที่สนามช้าง International Circuit นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปไม่ได้นะครับก็รับรับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆทางทีวีต่างๆนะครับก็สุดท้ายก็ พวกเรานะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจนะครับ partner ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกท่านเนี่ยเราเราตั้งใจเราเดินทางมาถึง สิบ ปีเนี่ยผมเชื่อว่าบทพิสูจน์ตลอด สิบ ปีเนี่ยเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเยอะนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้รับชมนะครับหรือยังไม่มีโอกาสที่มาสนามช้างก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ